ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้นะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง MARUKAN Channel โดยวันนี้ ผมก็มีบทความดีๆนะครับ ที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ บทความในวันนี้นะครับ ก็คือ ทำไมสิงคโปร์นะครับจึงเป็นประเทศแห่งบริการทางการเงินนะครับ โดยบทความนี้นะครับมาจากเว็บไซต์Longtunman.com นะครับ ทำไมสิงคโปร์นะครับจึงเป็นประเทศแห่งบริการทางการเงิน ประเทศเกาะเล็กๆแห่งนี้มีประชากรเพียงราว 5.7 ล้านคน แต่สามารถส่งออกบริการด้านการเงินมากเป็นอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย แต่สามารถส่งออกบริการด้านการเงินมากเป็นอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย คิดเป็นมูลค่าถึง 1,210,000 ล้านบาทในปี 2019 จากการจัดอันดับ เมืองศูนย์กลางการเงินโลกของ Long Finance ประจำปี 2021 สิงคโปร์คือศูนย์กลางทางการเงินอันดับที่ 5 เป็นรองเพียงนิวยอร์ก กรุงลอนดอน และเซี่ยงไฮ้ ซึ่งเป็น มหานครหลักของประเทศมหาอำนาจกับฮ่องกง ที่เป็นเมืองเชื่อมต่อธุรกิจระหว่างโลกกับจีนแผ่นดินใหญ่ สำหรับประเทศเกาะเล็กๆที่เพิ่งก่อตั้งในปี 1965 นะครับ และแทบไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรเลย แม้แต่น้ำจืดก็ยังขาดแคลน จนต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่สามารถเติบโตจนแซงหน้ามหานครในหลายประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่า และก้าวขึ้นมาอยู่ระดับแถวหน้าของโลกได้ภายในเวลาไม่ถึง 50 ปี ความมหัศจรรย์ทางสิงคโปร์ นะครับมีเส้นทางไปยังไงนะครับ ถึงแม้ประเทศจะมีขนาดเล็ก ไม่ค่อยเหมาะสมกับการเพาะปลูก และแทบไม่มีทรัพยากรอะไรเลย แต่เกาะสิงคโปร์ยังมีความโชคดีอยู่ประการหนึ่ง ก็คือ ทำเลที่ตั้งที่อยู่ปลายสุดของคาบสมุทรมาลายู ทำเลนี้เป็นจุดสำคัญของเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมต่อระหว่างเอเชียตะวันออกกับอินเดียและยุโรป ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 อังกฤษรวบรวมดินแดนแถบนี้และเรียกว่าอาณานิคมช่องแคบ สิงคโปร์จึงถูกวางให้เป็นเมืองท่าสำคัญของบริษัท British East India ซึ่งเป็นบริษัทที่เดินเรือทำการค้าขายระหว่างยุโรปกับอินเดียและโลกตะวันออก ต่อมาเมื่อมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เกิดอุตสาหกรรมอาหารกระป๋องที่ได้รับความนิยมสูงในยุโรป แร่ธาตุที่จะมาทำก็ คือดีบุก ซึ่งพบมากแถบคาบสมุทรมลายู เมืองท่าสิงคโปร์จึงถูกพัฒนาให้เป็นตลาดค้าดีบุกที่สำคัญของโลก นอกจากดีบุกแล้ว การนำยางพาราเข้ามาปลูกในแถบมลายูในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ก็ทำให้สิงคโปร์กลายเป็นศูนย์กลางของตลาดประมูลยางพาราอีกหนึ่งตำแหน่ง การเป็นทั้งเมืองท่า เป็นศูนย์กลางการค้าดีบุกและยางพารา ส่งผลให้การแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศในสิงคโปร์คึกคัก ดึงดูดชาวต่างชาติให้เข้ามาเปิดกิจการธนาคาร ธนาคารต่างชาติแห่งแรกที่เข้ามาเปิดทำการในสิงคโปร์ก็คือ The Union Bank of Calcutta เปิดในปี 1840 มีการจัดตั้งสกุลเงินประจำอาณานิคมช่องแคบคือ Strait Dollar ในปี 1845 ส่วนธนาคารแห่งแรกที่ก่อตั้งในสิงคโปร์ก่อตั้งโดยชาวจีนโพ้นทะเลที่อพยพมาจากกวางตุ้ง ชื่อว่าควงยิกแบงก์ในปี 1903 และหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยธนาคารอีกหลายแห่ง แต่ก็มีธนาคารมากมายที่ล้มหายตายจาก หรือถูกควบรวมกับธนาคารอื่นๆ ส่วนธนาคารที่ยังดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันก็คือ OCBC หรือ Overseas Chinese Banking Corporation Limited ซึ่งเกิดจากการควบรวมธนาคารของชาวจีนฮกเกี้ยน 3 แห่งในปี 1932 และอีกธนาคารหนึ่งก็คือ UOB United Overseas Bank ซึ่งก่อตั้งโดยชาวมาเลเชื้อสายจีนในปี 1935 แต่ท่ามกลางการวางรากฐานด้านการเงินการธนาคารของสิงคโปร์ การเติบโตทางเศรษฐกิจของเมืองท่าแห่งนี้ต้องหยุดชะงักลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะถูกยึดครองโดยกองทัพญี่ปุ่น เมื่อหลังจบสงครามนะครับ อาณานิคมช่องแคบได้รับเอกราชจากอังกฤษ และสิงคโปร์ก็ได้ขอรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียในปี 1963 แต่ด้วยปัญหาความขัดแย้งด้านเชื้อชาติและอุดมการณ์ทางการเมือง ท้ายที่สุดสิงคโปร์จึงแยกตัวออกจากมาเลเซีย และก่อตั้งประเทศในปี 1965 พร้อมกับตั้งสกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์ของตัวเองในอีก 2 ปีถัดมา สิงคโปร์ถือกำเนิดประเทศด้วยการไม่มีทรัพยากรอะไรเลย และเต็มไปด้วยแรงงานชาวจีนที่หลั่งไหลมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงหลังสงครามโลก ลีกวนยู นายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์จึงให้ความสำคัญกับเรื่องสวัสดิภาพความเป็นอยู่ รวมไปถึงการสร้างทักษะให้กับแรงงานต่อยอดจากการเป็นเมืองท่าค้าขายนะครับ ตรงนี้นะครับผมอยากให้เน้นหน่อยนะครับก็คือ ลีกวนยูนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์นะครับ ตอนแรกนั้นน่ะเขาได้ให้ความสำคัญกับเรื่อง สวัสดิภาพความเป็นอยู่ ตรงนี้แหละครับที่สำคัญนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการสร้างทักษะให้กับแรงงาน ต่อยอดจากการเป็นเมืองท่าค้าขาย นะครับ มีการจัดตั้ง Housing and Developing Board เพื่อดูแลในเรื่องที่พักอาศัย และสร้างนิคมอุตสาหกรรมในเขตจูรง ทางตะวันตกของเกาะเพื่อสร้างงานในภาคอุตสาหกรรม โครงการพัฒนาขนาดใหญ่ ทั้งสองโครงการ ต้องใช้เงินลงทุนสูง รัฐบาลสิงคโปร์จึงลงทุนเองบางส่วนโครงการเหล่านี้ และได้ตั้ง The Development Bank of Singapore Limited หรือธนาคาร DBS ในปี 1968 เพื่อรองรับเงินทุน กระตุ้นให้เงินทุนหมุนเวียนและโครงการพัฒนาดำเนินไปอย่างราบรื่น เมื่อผู้คนมีที่อยู่อาศัย มีงานทำ และค่อยๆหลุดพ้นจากความยากจนแล้ว รัฐบาลก็ต้องวางแผนต่อเนื่องเพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน ประการแรก คือพัฒนาทางด้านการศึกษา เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของประเทศที่ขาดแคลนทรัพยากรอย่างสิงคโปร์ก็คือทรัพยากรมนุษย์ รัฐบาลสิงคโปร์จึงให้ความสำคัญต่อนโยบายการศึกษาอย่างสูงสุด โดยมีการปฏิรูปคุณภาพของระบบ และมาตรฐานการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจากการมีบุคลากรครูคุณภาพสูง โดยคุณครูทุกคนนะครับจะต้องจบการศึกษาในด้านที่เกี่ยวข้อง หลังจบการศึกษาต้องเข้ารับการฝึกอบรมวิชาชีพครูจากสถาบันการศึกษาแห่งชาติสิงคโปร์ เป็นเวลา1 ปี เมื่อปฏิบัติหน้าที่ครูแล้วต้องได้รับการประเมินและพัฒนาในทุกๆปี และด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและภาษาของผู้คนในสิงคโปร์ที่มีทั้งชาวจีน ชาวมาเล ชาวทมิฬ ซึ่งแต่ละเชื้อชาติต่างก็มีการใช้ภาษาเป็นของตัวเองแตกต่างกันไป สิ่งที่จะหลอมรวมให้คนทุกเชื้อชาติสามารถอยู่ร่วมกันก็คือ ชาวสิงคโปร์ทุกคนจะต้องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ นำมาสู่ระบบการเรียนการสอนสองภาษาที่มีการใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ส่วนภาษาที่สองก็เป็นภาษาของแต่ละเชื้อชาติ รัฐบาลสิงคโปร์ยังได้สร้าง ทางเลือกในการศึกษาระดับมัธยมให้กับประชาชน โดยแบ่งเป็นหลักสูตรมัธยมศึกษาเชิงวิชาการ สำหรับนักเรียนที่มุ่งเรียนต่อในมหาวิทยาลัย และหลักสูตรมัธยมศึกษาโพลิเทคนิค สำหรับนักเรียนที่มุ่งเรียนต่อในสายอาชีวะ รัฐบาลสิงคโปร์ก็ผลักดันมาตรฐานในการเรียนการสอน สายอาชีวะให้มีคุณภาพสูง เพราะมองว่านักเรียนแต่ละคนมีความถนัดทางวิชาการไม่เท่ากัน และสายอาชีพ และสายอาชีวะ สามารถผลิตบุคลากรเพื่อป้อนตลาดแรงงานในทันที โดยหนึ่งในสายวิชาชีพ ที่รัฐบาลผลักดันตั้งแต่การก่อตั้งวิทยาลัยอาชีวะแห่งแรก คือนักบัญชี สำหรับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยมีการจัดตั้ง National University of Singapore หรือ NUS ที่เกิดจากการควบรวมมหาวิทยาลัย2แห่งในปี 1980 และเริ่มพัฒนาหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการ โดยจัดตั้ง NUS Entrepreneurship Center ในปี 1988 ซึ่งในปีการศึกษา 2022 มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย จากการจัดอันดับโดย QS ต่อมาในปี 1981 มีการจัดตั้ง Nanyang Technological University ซึ่งก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดอันดับ2ของทวีปเอเชีย โดยมี Nanyang Business School เป็นสถาบันด้านบริหารธุรกิจอันดับหนึ่งของสิงคโปร์ เมื่อสร้างแรงงานที่เป็นที่ต้องการของตลาด โดยเฉพาะในภาคบริหารธุรกิจและการเงิน รวมไปถึงด้านกฎหมาย และแรงงานส่วนใหญ่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี ปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญทำให้สิงคโปร์มีความเป็นเมืองนานาชาติ และมีข้อได้เปรียบดึงดูดบริษัทต่างชาติ โดยเฉพาะสถาบันการเงินบริษัทด้านบัญชีและกฎหมาย ให้เลือกมาตั้งสำนักงานใหญ่ระดับภูมิภาคในสิงคโปร์ รัฐบาลได้จัดตั้งธนาคารกลางแห่งสิงคโปร์ Monetary Authority of Singapore ในปี 1971 เพื่อควบคุมสถาบันการเงินและบริหารจัดการนโยบายทางการเงิน ด้วยความที่สิงคโปร์เป็นประเทศขนาดเล็กและเป็นเมืองท่าค้าขาย และพึ่งพาการค้าจากต่างประเทศสูงมาก สิงคโปร์จึงอาศัยกลไกอัตราแลกเปลี่ยน เป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายการเงิน ภายใต้การบริหารจัดการของ MAS ประการที่ 2 ปฏิรูประบบราชการ เมื่อวางแผนระบบการศึกษาเพื่อสร้างแรงงานที่มีคุณภาพแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพัฒนาเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติก็คือความโปร่งใส ในช่วงหลังการแยกตัวเป็นเอกราช สิงคโปร์เคยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการคอร์รัปชันสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก รัฐบาลภายใต้การนำของนายกลีกวนยูได้ย้ายสำนักสืบสวน การทุจริตคอร์รัปชันหรือ Corrupt Practice Investigation Bureau ซึ่งเป็นองค์กรที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1952 มาอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี และทำการปฏิรูปกฎหมายป้องกัน และปราบปรามการคอร์รัปชัน ให้ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพ ทั้งการตัดสินใจลงโทษ ผู้ต้องหาโดยไม่ต้องมีหลักฐานชัดเจน แค่มีพฤติกรรมโน้มเอียงไปในทางไม่ซื่อสัตย์ ก็สามารถตัดสินได้ หากผู้ต้องหาถูกตัดสินว่าผิดจริง ก็จะได้รับโทษอย่างรุนแรง นอกจากโทษทางกฎหมายแล้ว ยังต้องชดใช้ค่าเสียหายเท่ากับจำนวนเงินที่ทำการทุจริตด้วย หลังจากตัวบทกฎหมายและกระบวนการลงโทษ เข้าที่เข้าทาง ขั้นต่อมาคือการเพิ่มผลตอบแทนให้ข้าราชการ โดยเริ่มในปี 1989 เพื่อจูงใจให้คนเก่งเข้ารับราชการ และลดการรับสินบนของเจ้าหน้าที่รัฐ รัฐบาลสิงคโปร์ใช้เวลาต่อสู้กับการคอร์รัปชันมาเป็นเวลากว่า 50 ปี จนสิงคโปร์กลายเป็นประเทศที่มีดัชนีความโปร่งใส หรือ Corruption Perception Index สูงเป็นอันดับ 3 ของโลกในปี 2020 เมื่อประเทศมีความโปร่งใสก็ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ในขณะที่รัฐบาลก็มีเงินมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น ทั้งการคมนาคมขนส่งไปจนถึงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ รัฐบาลสิงคโปร์ยังได้ก่อตั้งคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจหรือ Economic Development Board EDB เพื่อวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ชัดเจน จากเมืองท่าปลอดภาษีในช่วงทศวรรษ 1970 สิงคโปร์ต่อยอดมาสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และปิโตรเคมีในทศวรรษ 1980 และในช่วงทศวรรษ 1990 ประเทศแห่งนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นศูนย์กลางบริการทางการเงินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หลังจากที่มีประการแรกมีการปฏิรูประบบการศึกษานะครับ ประการต่อมาก็มีการปฏิรูประบบราชการ ประการที่3นะครับ สิงคโปร์ได้ทำก็คือพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ รัฐบาลสิงคโปร์ได้จัดตั้ง The Smart Nation and Digital Government Group รับผิดชอบในการเปลี่ยนแปลงบริการต่างๆของภาครัฐสู่ระบบดิจิทัลเพื่อเก็บข้อมูลและประยุกต์ใช้ในการวางแผนพัฒนาประเทศทำให้รัฐบาลสิงคโปร์มี Big Data โดยเฉพาะข้อมูลทางราชการเงิน รัฐบาลจึงสามารถตรวจสอบเส้นทางทางการเงินได้ ป้องกันการฟอกเงิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองทำให้สิงคโปร์ได้รับความน่าเชื่อถือ สามารถเป็นศูนย์กลางทางการเงิน รัฐบาลยังต่อยอดและให้การสนับสนุนเทคโนโลยีทางการเงินหรือฟินเทค โดยมีเป้าหมายเพื่อผลักดันให้สิงคโปร์เป็น The FinTech Nation ทั้งการเปิดให้บริษัทฟินเทคจากทั่วโลกขอใบอนุญาต Digital Banking ได้เต็มรูปแบบ ไม่ปิดกั้นเฉพาะองค์กรในสิงคโปร์ และให้การสนับสนุนนวัตกรรมทางการเงินหลายรูปแบบ ทั้งระบบชำระเงิน บล็อกเชน ไปจนถึงเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ในขณะที่ธนาคารกลางสิงคโปร์ก็เป็นผู้ริเริ่มจัดหางาน Singapore FinTech Festival ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2016 และจัดขึ้นติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปี ซึ่งถือเป็นมหกรรมฟินเทคที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปัจจุบันธนาคารสิงคโปร์ที่ใหญ่ที่สุด 3 แห่งก็คือ OBS OCBC และ UOB ล้วนเป็น 3 ธนาคารที่ใหญ่อันดับต้นๆ ในภูมิภาคเอเชีย มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย ทั้งประกันภัย ผลิตภัณฑ์การลงทุนต่างๆ ไปจนถึงสกุลเงินดิจิทัล ภาคบริการการเงินคิดเป็นสัดส่วนราว 7.4% ของการส่งออกสินค้าและบริการของสิงคโปร์ ซึ่งบริการขั้นสูงเหล่านี้มีส่วนสำคัญที่ผลักดัน GDP ต่อหัวของชาวสิงคโปร์ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ในปี 1965 ที่ก่อตั้งประเทศ ชาวสิงคโปร์เคยมี GDP ต่อหัวน้อยกว่า เจ้าอาณานิคมอย่างสหราชอาณาจักร ประเทศแห่งนวัตกรรมอย่างเยอรมนี หรือประเทศมหาอำนาจในเอเชียอย่างญี่ปุ่น แต่ในปี 2020 GDP ต่อหัวชาวสิงคโปร์แซงหน้าประเทศเหล่านี้ทั้งหมด และมากเป็นเกือบ 1.5 เท่าของอดีตเจ้าอาณานิคม เรื่องทั้งหมดนี้เกิดจากการวางแผนระยะยาว ทั้งการเตรียมทรัพยากรมนุษย์ให้พร้อมสำหรับงานบริการ การพัฒนาประเทศให้โปร่งใสและมีความน่าเชื่อถือในระดับสากล รวมไปถึงการช่วยเหลือของภาครัฐในทุกๆด้าน จากเมืองท่าศูนย์กลางการค้า สิงคโปร์ก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาค และกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทางการเงินแห่งศตวรรษที่ 21 เรื่องราวของประเทศเกาะมหัศจรรย์แห่งนี้บอกให้เรารู้ว่าเมื่อเริ่มเป็นศูนย์กลางอะไรสักอย่าง และสั่งสมประสบการณ์จนมากพอแล้ว ก็จะง่ายในการดึงดูดสิ่งใหม่ๆ และกลายเป็นศูนย์กลางด้านอื่นๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และในวันนี้สิงคโปร์กำลังเตรียมพร้อมทุกอย่างสำหรับการเป็นศูนย์กลางอีกหลายด้าน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกอนาคต เป็นไงบ้างครับสำหรับบทความในวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังครับ เป็นประเทศเล็กๆนะครับ สิงคโปร์ ปกตินี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับจังหวัดภูเก็ต ก็ถือว่าเล็กกว่าจังหวัดภูเก็ตนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่ามูลค่าทางด้านเศรษฐกิจของประเทศมีมูลค่ามหาศาลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ GDP per capita นะครับ หรือ GDP ต่อหัวเนี่ยสูงกว่าประเทศมหาอำนาจหลายประเทศด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองย้อนไปแล้วครับ เราจะเห็นได้ว่าประเทศสิงคโปร์นี่เนี่ยมีการวางแผนระยะยาวนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าต้องไปแก้ปัญหาตรงไหน ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เล่ามาในวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าสิงคโปร์ก็ได้ทำการ จัด วิธีการแก้ปัญหาเป็น ลำดับลำดับอยู่นะครับ ก็สามารถ ย้อนฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับและถ้าเกิดใครตามไม่ทันนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอขอบคุณบทความดีๆจาก Longtunman นะครับที่ ให้เรามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ